รายการวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม จ่ายค่าใช้จ่ายเป็นเงินสดสำหรับเอกสารสามใบนี้ หนึ่ง ใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินเลขที่ ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ของการประปานครหลวงยอดเงินก่อนแวต หนึ่งพัน บาท สอง ใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินเลขที่ อี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ของการไฟฟ้านครหลวง ยอดเงินก่อนแวต สี่พัน บาท สาม ใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินเลขที่ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ของบริษัท ที โอ ที จำกัด ยอดเงินก่อนแวตเท่ากับ สามพัน บาท ทำใบหักภาษีณที่จ่ายเลขที่ สามสองศูนย์หนึ่ง จะเข้าที่หน้าหลักของโปรแกรมนะคะ เราจะคลิกที่บัญชีแยกประเภทค่ะ คลิกที่ Workflow ค่ะ คลิกที่ลงรายวันค่ะ กด เอฟ สาม ขอโทษค่ะ กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มนะคะ วันที่คือวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหนึ่ง ห้าแปดค่ะ รายละเอียดนะคะ เราจะพิมพ์คำว่า จ่ายค่า จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ หัก ณ ที่จ่าย เสร็จแล้วเราจะคลิกที่ชื่อบัญชีนะคะ สามารถใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราจะเลือกค่าน้ำประปานะคะ รหัสบัญชี ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์สี่ ค่ะ เดบิต หนึ่งพัน บาทค่ะ เสร็จแล้ว ชื่อบัญชีที่สองค่ะ ใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เลือกค่าไฟฟ้านะคะ รหัสบัญชี ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ เราจะเดบิต ค่าไฟฟ้า ห้าพัน บาท ขอโทษค่ะ สี่พัน บาทค่ะ ชื่อบัญชีที่สามนะคะ เราจะใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราจะเลือกค่าโทรศัพท์นะคะ รหัสบัญชี ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หก ค่ะ เราจะเดบิต สามพัน บาทค่ะ ชื่อบัญชีที่สี่นะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เราจะเลือกภาษีซื้อนะคะ รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สอง ค่ะ ซึ่งเราจะทำการ แวตก่อนนะคะ โดยการเปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมาค่ะ เราทำการแวตนะคะ คือ หนึ่งพัน บาท คือค่าน้ำประปาค่ะ บวกค่าไฟฟ้า สี่พัน บาท บวกค่าโทรศัพท์ สามพัน บาท ซึ่งเราจะ จะได้เท่ากับ ห้าร้อยหกสิบ นะคะ เราจะเดบิต ห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ขอโทษค่ะ มาชื่อบัญชีที่หกนะคะ สามารถใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เลือกภาษีเงินได้หักณที่จ่าย รหัสบัญชี สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง ค่ะ ตัวนี้เราจะเครดิตนะคะ คือ สามพัน คูณ สามเปอร์เซ็นต์ ขอโทษค่ะ ใหม่นะคะ เท่ากับ เก้าสิบ บาทนะคะ เครดิต เก้าสิบ บาท เสร็จแล้ว เราจะทำการกด เอฟ สอง เพื่อให้รายการทั้งเดบิตและเครดิตสมดุลกันนะคะ จะได้จำนวนเงิน รายการตัวนี้จะเป็นรายการเงินสดนะคะ รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ จะได้ยอดเครดิต แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท เสร็จแล้วกด เอฟ เจ็ด เพื่อลิงก์ค่ะ กดเพิ่มค่ะ เราจะเลือก ใบส่งของใบกำกับภาษี ใบส่งของใบกำกับภาษี สด เชื่อ เลือกรายการ นี้นะคะ ใบส่งของใบกำกับภาษี สด เชื่อ ซื้อธุรกิจมาขายรายการนี้ค่ะ ประเภทเอกสารนะคะ สามารถใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราจะเลือก บี อาร์ นะคะ เล่มและเลขที่ เราจะใส่ ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ โจทย์บอกมาแล้วนะคะ ลงวันที่ สิบเก้า เดือนหนึ่ง ห้าแปด โจทย์กำหนดมาแล้วค่ะ เจ้าหนี้นะคะ สามารถใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราจะเลือก เอส หก นะคะ การประปานครหลวง ยอดเงินก่อนแวตนะคะ จำนวน หนึ่งพัน บาทค่ะ เสร็จแล้วประเภทเราจะใส่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาลิงก์ค่าไฟกันนะคะ กดเพิ่มค่ะ เราจะเลือก ใบสั่งของ ใบกำกับภาษี สด เชื่อ ซื้อธุรกิจ มาขาย ตัวนี้นะคะ กดเลือกค่ะ ประเภทเอกสารนะคะ สามารถใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราจะเลือก บี อาร์ ค่ะ เล่มและเลขที่นะคะ โจทย์บอกมาแล้วคือ อี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เจ้าหนี้นะคะ เราจะใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราจะเลือก เอส ห้า นะคะ การไฟฟ้านครหลวง ยอดเงินก่อนแวตนะคะ สี่พัน บาทค่ะ ประเภทนะคะ ใส่หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาลิงก์ค่าโทรศัพท์กันนะคะ กดเพิ่มค่ะ เราจะเลือกใบส่งของ ใบกำกับภาษีสด เชื่อซื้อธุรกิจมาขาย เมื่อเอกสารเราจะกดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราจะเลือก จะเลือก บี อาร์ นะคะ เสร็จแล้วเล่มเล่มเลขที่จดบอกมาแล้วค่ะ ก็คือ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เจ้าหนี้นะคะ สามารถใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราจะเลือก เอส เจ็ด นะคะ บริษัท ที โอ ที จำกัดค่ะ ยอดเงินก่อน แวต นะคะ สามพัน บาทค่ะ ประเภทนะคะ ใส่หนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ จะกดเพิ่มอีกนะคะ เราจะเลือกใบหักภาษีณที่จ่ายค่ะ คือเราหักเขา คือเราถูกหัก ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ ใบหักภาษีณที่จ่าย เราหักเขานะคะ เพื่อเอกสารสามารถติดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราจะเลือก เอ็กซ์ แอล นะคะ เลขที่คือ สามสองศูนย์หนึ่ง ค่ะ เจ้าหนี้เราจะใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราจะเลือก เอส เจ็ด นะคะ บริษัท ที โอ ที จำกัดค่ะ คือค่าไฟ เงื่อนไขนะคะ เราจะใส่หนึ่งค่ะ หักณที่จ่าย ใส่หนึ่งค่ะ แล้วลำดับเราจะใส่ ศูนย์ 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 สาม นะคะ ประเภทเงินได้เราจะพิมพ์ว่าค่าโทรศัพท์ค่ะ อัตราภาษี สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จำนวนเงินนะคะ สามพัน บาทค่ะ เสร็จแล้ว เราก็กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ กด Save All ค่ะ ระบบจะ ระบบถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้ ตอบ Yes ค่ะ กด Escape ออกค่ะ กด Yes ค่ะ แล้วก็บันทึกรายการค้าวันที่ ยี่สิบเก้า เสร็จแล้วนะคะ